จ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมาเคี่ยนหน่อไม้สุก มาเคี่ยนหน่อไม้แบบนี้ เคี่ยนให้เป็นเส้นน้อยๆ เหลื่อมตาข้างหลังพี่น้องมันแดด <laughs> พาพี่น้องมาเคี่ยนหน่อไม้มามาพี่น้องมา นี่จ้าหน่อไม้เฮา แม่เคี่ยนได้หน่อหนึ่งแล้วป๊าดเป็นตาแซ่บคักเลยพี่น้อง หน่อไม้ไผ่เลี้ยง หน่อไม้ไผ่เลี้ยง เอามาเผาสามหน่อ สิเอาไว้เฮ็ดหมกนำแล้วก็เฮ็ดซุปนำจ้ะพี่น้อง เบิ่งโลดหน่องามๆอวบๆ เผา เอามาเผาไฟก่อนจ้ะพี่น้องแล้วเอามาเคี่ยน บ่มีตากล้องค่ะนี่ ตากล้องไปโรงเรียนเบิด ตากล้องไปโรงเรียนหมดเลยเลยจับกล้องเองพี่น้องเอ้ย เขียนจั่งใดล่ะฮะ เอาตั้งกล้องใหม่ เคี่ยนให้เสร็จน้อยๆ เคี่ยนให้เส้นน้อยๆ เราก็ยำขาด แต่สมัยแต่คุณแม่ยังน้อย ยายเพิ่นพาเฮ็ดเคี่ยนหน่อไม้เพิ่นเอาตะปูดอกน้อยๆมาตอกใส่ไม้ มาตอกใส่ไม้แล้วก็เคี่ยนเอา อันนี้เอาเข็มโลดพี่น้อง ไปซื้อเข็มมาเคี่ยนโลด เบิ่งโลดหน่อไม้ จะแซ่บบ่ ประตูนั้นเราเปิดเพลงบ่รู้ว่าเสียงเพลงมันสิมาเข้าอั่นโทรศัพท์บ่พี่น้อง เพิ่นเปิดเพลง บ่รู้ว่าเสียงเพลงเพิ่นสิมาเข้าอั่นโทรอันเข้าคลิปคุณแม่บ่ บ่รู้ว่าสิผิดบ่ พี่น้องปังๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปพี่น้องเห็นอัน ผู้ใดก็ได้โบนัส ผู้ใดก็ได้เงินเดือน ดีใจนำพี่น้องเด้อ แม่ยังบ่ได้ดอก <laughs> อันคาทำนา โยนข้าวทุกมื้อทุกมื้อบ่มีเวลามาลงมาเล่น บ่มีเวลาอั่นมาอั่นพิมพ์หาเพื่อนบ่มีเวลาอั่นนี่ตอบคอมเมนต์ ลางเทื่อลงคลิปไว้แล้วก็ไปเวียกไปนากลับคืนมาพู้นน่ะค่อยได้ตอบ ผู้ใดมีเวลาลงก็ได้เงินล่ะเนาะพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นมีเวลาลง ย่านได้ปิดคลิปไว้อยู่ ย่านได้อั่นอัดคลิปใหม่อยู่พี่น้อง เพราะว่าพ่อตู้นั้นเลาเปิดเพลง ย้านเสียงเพลงมาเข้า แต่ก็สิลองลงเบิ่งโลดล่ะ ว่ามันมาเข้าบ่ แต่เบิ่งทรงนี่คือสิบ่เหลือพี่น้อง เสียงดังมากเลย เคี่ยนเป็นเส้นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็สิไปเฮ็ดหมกเฮ็ดอ่อม เอาส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นเปิดเพลงดังมากเลย